สวัสดีครับผมครูทิมนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงข้อสอบ BMAT นะครับ อันนี้เป็นของปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็นข้อสอบของ Section หนึ่ง ที่เป็น Math และ Logic นะครับ อันนี้ผมว่าจะคัดข้อที่เป็น Math มาแล้วกันนะ อันนี้เป็นข้อ ยี่สิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นข้อท้ายๆแล้ว แล้วก็จากประสบการณ์ที่เคยสอน BMAT มาเนี่ย ข้อนี้มีเด็กจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ที่ประมาณว่านึกไม่ออกว่ามันทำยังไงนะครับ ก็โจทย์บอกว่า two identical rectangular pieces of papers are arranged to overlap each other by five centimeters นะครับ One of the rectangle has been folded to make a structure below not to scale. The length of the whole arrangement is seventy-five centimeters นะครับ ก็คือตีความโจทย์ง่ายๆ ก็คือมีกระดาษ สอง แผ่นนะ ก็คือไอ้กระดาษแผ่นเนี้ยกับแผ่นฝั่งเนี้ยที่มันโดนพับแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วกระดาษ สอง แผ่นเนี่ยมีความยาวเท่ากันเดะเลย แต่ว่ามันโดนเอามาซ้อนกันแบบแปลกๆประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเขาบอกว่าทั้งหมดอะความยาวมันเป็น เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ โอเค โจทย์ข้อนี้จริงๆวิธีตีความเนี่ย จริงมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ว่ามันจะมีความงงเกิดขึ้นนิดนึง step แรกเราเซตให้ความยาวของกระดาษที่มันปูออกมาแล้วมันมันตรงๆตัวนี้ให้เป็น x ก่อนนะครับ ทีนี้ <coughs> เวลาที่เราจะบวกความยาวรวมกันเนี่ย เราก็ต้องบวกกับไอ้ส่วนที่เหลือตรงเนี้ย ซึ่งไอ้ส่วนที่เหลือตรงเนี้ยเราจะคิดยังไงนะครับ อย่างแรกก็คืออ่ะเรา x ก่อนนะ อันนี้ก้อนแรกนะครับ แต่ว่าเราเห็นแล้วว่าไอ้กระดาษชิ้นที่สองเนี่ย มันจะมีความยาว x แต่ว่าเราต้องลบ ห้า ทิ้งก่อน เพราะว่าไอ้ห้าเซนตรงนี้เนี่ย มันโดนซ้อนนะ มันโดนซ้อนทับ เพราะฉะนั้นความยาวตรงนี้เราต้องลบจากชิ้นที่สองทิ้งไปก่อนนะครับ ถัดมาเนี่ยคือกระดาษตัวนี้มันโดนชันขึ้นมา สอง ด้าน ซึ่งตรงนี้มันจะเสียความยาวไปอีก สาม กับ สาม นะครับ สาม เซนกับ สาม เซนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ลบ สาม แล้วก็ลบ สาม ทิ้งนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ความยาวทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันได้ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ คือจริงๆจากจุดนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนละ ก็คือตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เรา set up ตรงนี้ได้ถูกต้องเนี่ย เราก็จัดการบวกกันก็จะได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ก็จะลบห้าลบสามลบสามก็ได้ลบสิบเอ็ดเนาะ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นะครับ เสร็จแล้วยก สิบเอ็ด ไปบวกอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ได้ แปดสิบหก แล้วก็ยก สอง ไปหารนะครับ ได้ สี่สิบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบอันเนี้ยก็คือ x ยาว สี่สิบสาม เซนตอบข้อ สี่ จบสิ้นครับ